เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชYP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาที่เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น เชฟนะครับเชฟปี 2004 ครับเครื่องเกียร์ดี สีเดิมๆบางๆครับอาจจะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างบางจุดเท่านั้นนะครับ แม็กยังสวยเลยยางก็ดอกหนาๆในราคาเพียง 29,500 บาทนั่นเองรถบ้านสภาพเดิมๆพร้อมใช้ ขับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ภาษี 68 เนี่ย ปี 2004 ครับ 29,500 บาทนั่นเอง ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝนครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวขับเดินทางกันสบายๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ